คำหยาบ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ จังไร ควย ส้นตีน หน้าหี อีชาติหมา ไอชิงหมาเกย ลูกกะลี son of a bitch motherfucker Scheiße คุตาเบเร putain โบโบ ตังจีนา ครับ คำเหล่านี้ทั้งหมดเป็นคำหยาบ แล้วมีอีกมากเลยครับที่ผมไม่ได้พูดออกไป บางคำเนี่ยมีคำที่มีความหมายเท่ากันแต่ไม่หยาบ เช่น องคชาต กระบือ ตัวเงินตัวทอง ทำไมคำบางคำที่มีความหมายเท่ากัน ถึงกลายเป็นคำหยาบไปได้ ทำไมคำบางคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันถึงถูกบอกว่าไม่ดี ทำไมคำหยาบจึงแบดอ่ะ ผมยอมรับเลยครับว่านี่เป็นตอนที่ผมรู้สึกสบายปากมากที่สุด เพราะว่าต่อให้ผมพูดคำหยาบหลุดไปมากแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล นั่นก็เพราะว่าตลอดทั้งตอนนี้นะครับ เราจะพูดกันเรื่องคำหยาบล้วนๆ แล้วถ้าใครว่างผมฝากช่วยนับหน่อยนะครับ ว่าผมพูดคำหยาบไปทั้งหมดกี่คำโดยปกติแล้วภาษาและการใช้ภาษาเป็นเรื่องทางวัฒนธรรมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคำหยาบเนี่ยก็เป็นเรื่องทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกันสมมุตินะครับ ถ้าผมพูดคำว่าปูแตงใส่คุณเข้าไปเนี่ย คุณก็อาจจะงง เพราะคุณไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณรู้หรือคุณเรียนภาษาฝรั่งเศสมา คุณก็จะรู้ว่าคำว่าปูแตงเนี่ยเป็นคำหยาบ เป็นคำด่าในภาษาฝรั่งเศสนะครับ มีความหมายเทียบกับภาษาไทยก็คือคำว่า อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ใกล้ตัวขึ้นมาหน่อย สมมุติผมบอกคุณว่าควาย แล้วคุณเป็นคนใช้ภาษาไทย คุณอาจจะโกรธแล้วก็มีเรื่องกับผมได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเอาคำว่าควายเนี่ยไปแปลเป็นภาษาพม่า แล้วพูดใส่คนพม่า คนพม่าก็อาจจะรู้สึกเฉยๆนะครับ ถ้าอยากให้เขารู้สึกโกรธเท่าที่เรารู้สึกกับคำว่าควาย อาจจะต้องเปลี่ยนคำนั้นเป็นคำว่าวัวในภาษาพม่าแทนนะครับ เพราะว่าในสังคมวัฒนธรรมพม่าเนี่ยเขาใช้วัวเป็นสัตว์แรงงาน เหมือนที่เราใช้ควายเป็นสัตว์แรงงานครับ และสัตว์ประเภทนี้ก็มีนัยยะของการเป็นสัตว์ที่เชื่อง ยอมทำตามเราทุกอย่างจนกลายเป็นเหมือนสัตว์ที่โง่แล้วก็กลายเป็นทาสของเรานะครับ วัวในภาษาพม่าจึงกลายเป็นคำหยาบคำไม่ดีเหมือนกับที่เราใช้คำว่าควายกับคนไทยนั่นแหละครับเอาง่ายๆก็คือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมภาษานั้นครับ ต่อให้มันจะหยาบแค่ไหน มันก็ไม่หยาบครับ เพราะคุณไม่เข้าใจ ผมพูดแบบนี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์ยุติ
คำด่าเนี่ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะอย่างสมมติว่าถ้าคุณไปไปด่าฝรั่งว่าไอ้ควายเงี้ยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยต่อให้คุณแปลให้เขาเข้าใจได้ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือคำว่าอะไรมันก็ไม่ฟังก์ชันถูกป่ะไม่มันไม่ฟังก์ชันในความหมายที่ว่ามันเป็นคำด่าในระบบวัฒนธรรม คนอังกฤษเนี่ยใช้คำว่าไอ้ลูกหมาเนี่ยใช้คำว่า bitch เนี่ยเป็นคำหยาบแล้วก็เป็นคำด่า ถ้าคุณไปบอกว่าไอ้ลูกหมาเนี่ยเออมันก็จะดูว่าดูถูกนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ดูชั่วร้ายมากขนาดนั้นนะในทางกลับกันเหมือนกับว่าถ้าคุณไปด่าคนอังกฤษว่าไอ้ควายเนี่ยมันก็คุณยังต้องอธิบายตั้งนานเลยว่านี่นะควายมันเป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกับวัวเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันถึงไม่ด่าว่าไอ้วัวทำไมเราถึงด่าว่าไอ้ควายเนี่ยอธิบายพวกเนี้ยไปเป็นนานเลยแหละนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บขึ้นมาได้มันมีไอ้เงื่อนไขทางสังคมบางอย่างนะคุณต้องโตมากับสังคมแบบหนึ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าไอ้คำด่าแบบเนี้ยมัน เออมันเจ็บ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ยุกติ เดี๋ยวผมกวนอาจารย์แค่นี้นะครับ ผมจะได้เล่าเรื่องต่อ คำหยาบเนี่ยครับมันก็ถูกใช้มาตลอดนะครับ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงทุกวันนี้ครับที่มันยังถูกใช้มาเรื่อยๆ ก็เพราะว่ามันมีหน้าที่ของมันครับ หน้าที่ของมันอย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นคำที่คนใช้สื่อสารกันเฉพาะบางกลุ่มสังคม บางกลุ่มวัฒนธรรมนะครับ อย่างที่เรารู้ไปแล้ว อย่างที่สองครับเราใช้คำหยาบเพื่อสื่อสารกันเพื่อแสดงความสนิทสนม แสดงความเป็นกันเองครับเหมือนที่ผมเรียกเพื่อนว่าไอเฮียบาสไอเฮียอ๋องไอเฮียพี่บอลไอเฮียพี่ดิน
มึงไอ้เหี้ย
มึงดิเฮีย อย่างที่สามก็คือมันเป็นการใช้เพื่อบอกลำดับขั้น เพื่อบอกลำดับชั้นครับก็คือคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า สามารถใช้กับคนที่อยู่ตำแหน่งที่ต่ำกว่าหรือด้อยกว่าได้ อันนี้อาจจะพอเห็นได้จากบทละครพีเรียดไทยนะครับที่เราคุ้นเคยกัน อย่างที่สี่ครับเราใช้คำหยาบเพื่อด่ากันครับและไอการใช้ประโยชน์เพื่อด่ากันเนี่ยนะครับที่มักจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาไม่รู้จบเลย คำด่าเนี่ยครับคือคำที่เราใช้เพื่อเจตนาให้คนที่ได้ยินได้ฟังได้อ่านเนี่ยรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมครับพอเราเอาคำหยาบมาด่ากันเนี่ยก็มีความสร้างสรรค์ต่างๆในการผลิตคำมากมายเลยครับ ในประเทศไทยนะครับมีงานวิจัยเกี่ยวกับคำด่าอยู่ชิ้นหนึ่งครับพบว่าในภาษาไทยเนี่ยมีคำด่าอยู่อย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบสองคำนะครับ นั่นแค่อย่างน้อยนะครับและในหนึ่งร้อยแปดสิบสองคำนั้นเนี่ยสามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ถึงสิบสามหมวดหมู่ครับมีตั้งแต่เช่นเอ่อเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะครับมีเรื่องพืชพันธุ์ต่างๆมีเรื่องเพศมีเรื่องสัตว์ต่างๆหรือแม้กระทั่งคำประเภทอาวุธเนี่ยเราก็มาใช้ด่ากันนะครับเช่น ไอ้หอก ไอ้หอกหัก เป็นต้น ทีนี้ออกจากไทยไปดูระดับนานาชาติกันบ้างนะครับมีนักภาษาศาสตร์สองคนครับเป็นนักภาษาศาสตร์ชื่อดังของโลกเลยครับได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องคำด่าและคำหยาบในสังคมวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกนะครับเขาก็พบว่ามันมีความแตกต่างหลากหลายกันไปในแต่ละที่ยังไงก็ตามเขายังพบว่ามันมีความสากลอยู่ในคำด่าด้วยนะครับไอ้ความสากลที่ว่านี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกเนี่ย จะพูดจะด่ากันเนี่ยมีสองเรื่องหลักๆครับก็คือเรื่องเพศ แล้วก็เรื่องสิ่งปฏิกูลในสังคมนั้นๆนะครับ แต่ทีนี้ปริมาณมันจะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของนักด่าในที่นั้นๆครับ อย่างในไทยก็คือมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบสองคำเนาะ ภูมิใจจริง โอเคครับ ถึงมันจะต่างกันบ้างเหมือนกันบ้าง แต่คำหยาบเนี่ยก็มีใช้กันทั่วโลกใช่ไหมครับ ถ้ามันถูกใช้ทั่วโลกมันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติสิ แล้วทำไมคำหยาบมันถึง bad ได้ครับ สำหรับในไทยเนี่ยครับคำหยาบมันมา bad มันมากลายเป็นเรื่องไม่ดีมากลายเป็นเรื่องที่ผิดชัดๆก็เพราะว่ากฎหมายบอกว่ามันผิดครับ พูดอีกแบบก็คือคนที่มีอำนาจออกกฎหมายสามารถใช้อำนาจนั้นบอกว่าคำไหนหยาบคำไหนไม่หยาบได้ครับ ตัวอย่างหนึ่งที่พอจะเห็นได้ชัดก็ย้อนกลับไปช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ในกฎหมายตาสามดวงในประมวลกฎหมายนะครับมีการยกคำว่าไอ้ไอ้แบบที่เราใช้เรียกเพื่อนใช้เรียกคนที่สนิทในทุกวันเนี่ยครับ กลายเป็นคำที่เป็นคำหยาบแล้วก็ใครใช้มันเรียกคนอื่นเนี่ยมีความผิดฐานวิวาทด่าทอนะครับมีโทษจับแล้วก็สามารถปรับเงินค่าเสียหายให้กับคู่กรณีได้ด้วย อีกกรณีหนึ่งครับชัดเจนขึ้นมาอีกหน่อยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ผิดครับ อีกกรณีนึงครับชัดเจนขึ้นมาหน่อยในปี สองสี่หกศูนย์ ครับก่อนสงครามโลกนิดหน่อยมีเคสการฟ้องร้องกันขึ้นศาลว่าด้วยการด่าครับเคสนั้นเนี่ย ด่ากันว่าไอ้ว่าอีครับแล้วก็ถูกประเมินว่ามีความผิดฐานลามกอนาจาร งงไหมไม่ต้องตกใจนะครับคือณยุคนั้นเนี่ยคำว่าลามกอนาจารไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเพศนะครับก็ยังหมายถึงเรื่องการวิวาทด่าทอทะเลาะกันอื่นๆด้วยถ้าอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นสามารถไปติดตามฟังได้ในพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ที่เพิ่งแซบครับไอ้เหี้ย ขายของ กฎหมายบอกว่าผิดแล้วยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่พอครับเพราะว่าคำหยาบมันถูกทำให้หยาบหนักมากขึ้นไปอีกเมื่อมันไปถูกเทียบกับคำสุภาพครับ ไอ้ความสุภาพในไทยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มาจากไหนไกลครับจริงๆแล้วก็มาจากชนชั้นนำมาจากเจ้านายมาจากชนชั้นไฮโซในอดีตนั่นแหละครับที่เขาต้องถือสมบัติผู้ดีต้องรักษากริยาวาจาให้สุภาพอยู่ตลอดเวลานะครับไอ้ความคิดแบบนี้ก็ค่อยๆถูกถ่ายทอดส่งต่อมาถึงชาวบ้านอย่างพวกเราด้วย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาต้องสุภาพกันขนาดไหนย้อนกลับไปที่สมัยรสี่ครับมีหลักฐานเลยนะครับว่าในวังเนี่ยห้ามมีการพูดคำว่าอ้วนและผอมกับเจ้านายครับคือถ้าใครพูดคำว่าผอมใส่เจ้านายเนี่ยมีโทษโดนโบยเลยนะครับที่คำว่าผอมไม่สุภาพในเวลานั้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันถูกนำไปเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานที่ตัวซูบผอมครับแล้วก็ไม่เป็นที่ต้องการของคนครับอีกตัวอย่างหนึ่งใกล้ปัจจุบันขึ้นมาหน่อยครับแล้วก็ยังส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนั่นก็คือคำลงท้ายเพื่อให้คำสุภาพอย่างเช่นคำว่าครับ คำว่าค่ะอันเนี้ยก็เกิดขึ้นจากการสร้างโดยชนชั้นนำไทยเช่นกันนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามครับมีการประกาศออกมานะครับว่าด้วยการใช้คำสุภาพให้พวกเราทุกคนใช้กันโดยมีนัยยะเพื่อทำให้คนไทยเนี่ยสามารถเป็นสุภาพชนที่ทัดเทียมกับอารยประเทศเขาได้นะครับสุดท้ายไอ้เรื่องนี้ก็ถูกส่งต่อมาในแบบเรียนนะครับเรื่อยๆมาเป็นไงล่ะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยใครที่พูดแล้วไม่มีคำลงท้ายที่สุภาพอย่างครับค่ะเนี่ยก็กลายเป็นคนที่พูดจาไม่สุภาพไปเลย ครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันมีคำบางคำเนี่ยถูกทำให้สูงกว่าและคำบางคำถูกทำให้ต่ำกว่าอย่างเช่นคำหยาบ เพราะฉะนั้นแล้วคำหยาบมันก็ควรจะไม่ถูกใช้และก็ไร้ค่าไปเลยใช่ไหมแต่ใจเย็นก่อนเพราะต่อให้มันจะถูกบอกว่าหยาบแค่ไหนเนี่ยแต่มันก็มีประโยชน์มีหน้าที่ของมันตามที่ได้บอกไปแล้วและอีกประโยชน์หนึ่งของคำหยาบนะครับนั่นก็คือมันสามารถถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือทางอำนาจของคนที่ตัวเล็กตัวน้อยคนที่ไม่มีอำนาจต่อรองเนี่ยได้ด้วยตัวอย่างและคำอธิบายชัดๆของเรื่องนี้นะครับอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า The Weapon of the Weak โดยเจมส์ซี สกอตครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นงานกึ่งวิชาการนะครับถูกเล่าแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับสังคมในมาเลเซียครับเจมส์ซี สกอตเนี่ยบอกว่าคนที่มีอำนาจน้อยในพื้นที่นั้นณเวลานั้นเนี่ยครับ ประดิษฐ์คำหยาบขึ้นมาชุดหนึ่งครับเอามาด่าเอามานินทาคนที่มีอำนาจและไอ้คำหยาบชุดนี้ที่ถูกใช้ด่าใช้นินทาเนี่ยคนมีอำนาจไม่รู้ความหมายมันด้วยนะครับอารมณ์แบบ เราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ค่อยมีอำนาจใช่ไหมครับจะต่อรองผู้มีอำนาจด้วยการด่าแล้วก็ตั้งวงเลยครับประดิษฐ์คำหยาบขึ้นมานินทาด่าผู้มีอำนาจทุกวัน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 พวกเราเนี่ยสนุกมันปากกันมากแต่ผู้มีอำนาจเนี่ยบางทีมันโง่จนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันโดนด่าอยู่อันนี้แบบนึงนะครับหรือบางทีต่อให้รู้ว่าโดนด่าเนี่ยไอ้ผู้มีอำนาจเนี่ยก็ไม่มีปัญญาพอจะรู้ว่าความหมายของคำหยาบเหล่านั้นเนี่ยแปลว่าอะไรกันแน่ก็คือ มึงมีอำนาจไปซะเปล่าแต่มึงไม่มีปัญญารู้ว่าคนชั้นล่างหรือคนที่มีอำนาจน้อยกว่าด่ามึงว่าอะไรอยู่กระจอกมากๆเลยใช่ปะ จริงๆแล้วเนี่ยคำหยาบมันก็เป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมภาษาครับเราเรียนรู้จากภาษาได้ยังไงก็เรียนรู้จากคำหยาบได้อย่างนั้นแหละครับได้รู้ว่าเขาให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญกับอะไรได้รู้ว่าเขาใช้คำหยาบใช้ภาษาในการต่อรองต่อต้านต่อสู้ยังไงก็มีโอกาสที่เราจะทำความเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ส่วนเรารู้แล้วจะใช้คำหยาบเหล่านั้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับ โอ้ยเหนื่อยชิบหาย แล้วก็คงหมดเวลาของผมแล้วนะครับที่จะใช้คำหยาบได้โดยไม่ต้องระมัดระวังแล้วมาพบกันใหม่ในตอนถัดไปกับ Why is Bad ครับ สวัสดีครับ เก็บไว้เก็บไว้ <laughs> นาโบโบผู้แต่ง ครับ อ้าวใครไม่ปิดโทรศัพท์
เปล่ามันสิบโมงแล้วมัน นาฬิกามัน
คน คนเหี้ยอะไรปลุกสิบโมง งานเก้าโมงปลุกสิบโมง
ไอ้สัส ผมขอใหม่เลยลั่นแล้ว
โอ้ย
โอ้